สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่สำคัญและน่าสนใจ นั่นก็คือเรื่องราวของความพ่ายแพ้ทางทหารของสหรัฐอเมริกา แม้ว่ากองทัพสหรัฐจะเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีกำลังพลที่ยอดเยี่ยม แต่ในประวัติศาสตร์ของพวกเขาก็เคยเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ที่สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และทิ้งร่องรอยอันยาวนานไว้เช่นเดียวกันครับ เหตุการณ์สำคัญบางส่วนที่สะท้อนให้เห็นว่าชัยชนะในสงครามไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีปัจจัยซับซ้อนอีกมากมายที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ของความขัดแย้ง เรามาดูกันว่ามีเหตุการณ์ใดบ้างที่ทำให้กองทัพที่ยิ่งใหญ่นี้ต้องพบกับความพ่ายแพ้ครับ สงครามเวียดนาม คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นี่คือความพ่ายแพ้ที่โดดเด่นที่สุดของสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ ยี่สิบ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีอำนาจทางการทหารที่เหนือกว่าและทุ่มเททรัพยากรจำนวนมหาศาล แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเวียดกงและกองทัพเวียดนามเหนือได้ การสู้รบแบบกองโจรที่กินเวลายาวนาน การขาดความเข้าใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น การสนับสนุนจากประชาชนในประเทศลดลง และการขาดเป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้สหรัฐต้องถอนกำลังออกไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และไซ่ง่อนก็ล่มสลายในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถือเป็นการพ่ายแพ้ครั้งสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของชาวอเมริกันอย่างมาก ยุทธการโมกาดิชู คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โซมาเลีย เหตุการณ์นี้รู้จักกันดีในชื่อ Black Hawk Down เป็นความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีที่รุนแรง แม้ว่าจะไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ กองกำลังพิเศษของสหรัฐอเมริกา ถูกส่งเข้าไปจับกุมผู้นำกองกำลังติดอาวุธ แต่ภารกิจผิดพลาด เครื่องเฮลิคอปเตอร์ถูกยิงตกหลายลำ และทหารสหรัฐถูกล้อม การสู้รบกินเวลานานกว่าที่คาดไว้ ทำให้มีทหารเสียชีวิต สิบแปด นาย และบาดเจ็บจำนวนมาก เหตุการณ์นี้ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาถอนกำลังออกจากโซมาเลียในเวลาต่อมา สงครามอัฟกานิสถาน คศสองพันหนึ่ง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แม้ว่าสหรัฐจะโค่นล้มตาลิบันได้ในเบื้องต้น หลังเหตุการณ์ในวันวัน แต่การสร้างเสถียรภาพและสร้างชาติในอัฟกานิสถานกลับกลายเป็นภารกิจที่ยืดเยื้อและล้มเหลว การสู้รบกับกลุ่มตาลิบันและกลุ่มติดอาวุธอื่นๆ กินเวลานานกว่า ยี่สิบ ปี แม้จะมีการทุ่มเททั้งกำลังคนและทรัพยากรจำนวนมหาศาล แต่รัฐบาลอัฟกานิสถานที่สหรัฐสนับสนุนก็ขาดความชอบธรรมและการสนับสนุนจากประชาชน เมื่อสหรัฐถอนกำลังออกไปในปีคศ สอง องพันยี่สิบเอ็ด กลุ่มตาลีบันก็เข้ายึดอำนาจได้อย่างรวดเร็ว ถือเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการสร้างชาติและการทำสงครามที่ยืดเยื้อ และนี่คือเรื่องราวความพ่ายแพ้ทางทหารครั้งสำคัญของสหรัฐอเมริกาที่เราได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ